สวัสดีนะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งบักแข้งอยู่อิสราเอลพี่น้อง บักแข้งเมืองนอก บักแข้งบ้านเรานี่มาเกิดอยู่อิสราเอล มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะ วันเสาร์ กิจกรรม ปลูกผักปลูกพริกกินเอง เนาะพี่น้อง ตะไคร้ ตะไคร้ครับ นี่ อ้ายเขาเจ้ามันปลูกบักถั่ว มะเขือ มะเขือนี่เห็นต้นน้อยน้อยนี่ เก็บเทื่อละห้าโล อ้ายเขาเจ้าว่า ผมก็หากะมาเนาะ สองเดือน มาเฮ็ดงานได้ สองเดือนก็เข้าหน้าร้อน มาถึกหน้าร้อนพอดี ก็เลยพากันปลูกผัก อ้ายเขาเจ้าว่า ผักบ้านเรามันปลูกได้แต่หน้าร้อน หน้าหนาวมันบ่เกิดพี่น้อง มันหนาว พากันปลูกพริก หม้องนี้นี่น่าจะเป็นห้องน้ำเก่าครับ เป็นห้องน้ำเก่า ก็เลยพากันมาปลูกบักพริกโหระพา ปลูกบักเขือ ปลูกบักถั่ว ลองเบิ่งครับ บ่ได้ซื้อ พากันต่อน้ำ บาละไบครับ บาละไบใหญ่ วิเยฮูดา ภาคกลางตอนเหนือของอิสราเอล
เอาดึงให้นั่น
บาละไบใหญ่ ต่อสายน้ำ อันนี้ข้างบักถั่ว
เอาลวดได้ปะ
ลอดผ้าใบนี่บ่ ได้แล้วเนาะ
ลวดใต้สายนั่นลวด
กิน กินก็ได้ เอาลงคันนี้โลด หลุมบักถั่วก็ได้เจาะแผ่นปูนเอาครับ เจาะแผ่นปูนปลูกเอา ของแท้ คนอีสาน อยู่ไสก็บ่ตายครับ คนอีสาน ว่าแต่ปลูกได้ปลูกเบิด พอแล้วสุดแล้ว
ถึงถึงไปเลย
อีกบ่ มา
นั่น พอฮะ
เอา
สิครับ
นี่กอไผ่ กอไผ่อ้ายเขาเจ้าเพิ่นปลูกมาไว้ เพิ่นปลูกไว้ สองปีแล้วกอไผ่น่ะ จนกอน้อยๆนี่จนเฮ็ดหน่อไม้ส้มเขาว่าหั่น ผมสิท่าเบิ่งปีนี้แหละผมก็เลย แม่นความเขาว่าอยู่บ่ว่าเขาตั๋ว มาใหม่เขาเลยตั๋วบ่ถ้าเบิ่งผลงานครับ อีกจักสองสามเดือน น่าสิโอ้ยหน่อไม้นี่น่าสิบ่เกินอีกจักเดือนหนึ่ง เพราะเขาเอาสายยางไปพัน อ้อมกอมันไว้แล้วเปิดน้ำไว้ให้มันซุ่มตลอด พริกแดงครับเนี่ย ผักอีตู่เด้ ผักอีตู่ครับเนี่ยเบี้ยผักอีตู่ ผักอีตู่เบิดแถวแล้วเนี่ยพริกสองต้น ปลูกอย่างละสองสามต้นนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับ อิสราเอลมีแต่ขี้ดินทราย แต่ว่าปลูกอิหยังก็งามเบิด ปุ๋ยเขาสอบละหมื่น พันเชกเนาะก็สิหมื่นไทยพู้นแหล้วพันเชก บ่เว้าหลายครับพี่น้อง อีกจักสองเดือนมาเบิ่งผลงานกัน จะคือบ่เดี๋ยวผมสิเฮ็ดข้างบักถั่วก่อน เฮ็ดตาข่ายให้บักถั่วลามขึ้นก่อน เอาถ้าเบิ่งผลงานครับพี่น้อง